สอนลงทะเบียนใบรับประกันสินค้า SKYWORTH แบบออนไลน์ อันดับแรกเข้าไปที่ skyworth-thailand.com เข้าไปที่เมนูบริการแถบบนเว็บไซต์และกดลงทะเบียนใบรับประกันสินค้า กรอกชื่อที่อยู่เบอร์อีเมลของคุณให้เรียบร้อยในส่วนที่ 1 ต่อไปในส่วนที่ 2 ใส่ประเภทสินค้า ขนาด รุ่นสินค้า ร้านค้าที่คุณซื้อ ในส่วนหมายเลขเครื่องจะอยู่บนบาร์โค้ดใบรับประกันสินค้าในกล่องสินค้านำมากรอกในช่องนี้ได้เลย และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมแนบรูปใบเสร็จคำสั่งซื้อหรือหน้าคำสั่งซื้อออนไลน์ หลังจากนั้นอ่านเงื่อนไขการรับประกัน กดติ๊กอ่านและยอมรับเงื่อนไข และกดส่งข้อมูล เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการลงทะเบียนการรับประกันสินค้า สามารถทำได้ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยครับผม